กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นดราม่าที่มีการพูดถึงในหมู่ชาวกัมพูชา และรวมถึงมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางนะครับ เมื่อทางเพจ World Knowledge ซึ่งเป็นเพจเพจหนึ่งของทางกัมพูชา ได้มีการเปิดประเด็นประเด็นหนึ่ง ซึ่งเขาได้เล่าเรื่องราวดังกล่าวไว้ว่าดังนี้ ถ้าคุณได้ไปเรียนเมืองนอก คุณจะเจออะไรมากมาย บ่ายนี้ผมได้นั่งคุยกับเด็กชาวลาวที่เรียนเศรษฐศาสตร์ด้วยกัน เขาถามผมว่าผมมาจากไหน ผมก็เลยตอบไปว่าผมมาจากกัมพูชา นักเรียนลาวคนนั้นทำหน้าสงสัย พร้อมกับถามว่ากัมพูชาอยู่ที่ไหน ซึ่งทางแอดมินเพจได้มีการกล่าวทิ้งท้ายแบบประชดไว้นะครับว่า ถึงแม้กัมพูชาจะไม่ดังในยุโรป แต่ว่าก็มีชื่อเสียงในระดับเอเชีย ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวของทางเพจ ก็ได้มีชาวกัมพูชาได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมาย โดยความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวกัมพูชานะครับ ได้มีการตำหนินักเรียนชาวลาวคนดังกล่าวว่า ไม่มีความรู้แบบนี้ไปเรียนเมืองนอกได้ยังไง และนอกจากนี้นะครับ ชาวกัมพูชาบางรายก็แสดงความคิดเห็นไว้ว่า กัมพูชาเพิ่งจัดซีเกมไปเมื่อเร็วๆนี้ ทำไมถึงไม่รู้จักกัมพูชา และรวมถึงมีชาวกัมพูชาได้มาเล่าประสบการณ์ในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะประสบการณ์ที่เกิดจากประเทศอาเซียนด้วยกันนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ท่านแรกครับเขาบอกว่า การอยู่ใกล้กันแต่ไม่รู้จักกัน สมัยนี้แล้วเขาต้องรู้จักละอายใจตัวเองบ้าง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวกัมพูชาท่านนี้กล่าวพาดพิงประเทศไทยเล็กน้อยนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า แม้แต่ในประเทศไทยก็ยังมีชาวตะวันตกเข้าใจว่าเป็นไต้หวัน ในอาเซียน สิงคโปร์ต่างหากที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด ชาวตะวันตกบางคนยังคิดว่ากรุงเทพเต็มไปด้วยช้างและป่าไม้อยู่เลย ทั้งที่มีสินค้าไทยออกสู่ตลาดโลกเป็นจำนวนมากมาหลายสิบปีแล้ว กัมพูชาต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีในการเป็นที่รู้จัก ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า นักเรียนอะไรไม่รู้จักว่าประเทศตัวเองมีพรมแดนติดกับประเทศไหนบ้าง ความคิดเห็นต่อไปครับ นักเรียนลาวคนนั้นไม่รู้จักอาเซียน นี่มันน่าละอายใจมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ซึ่งความคิดเห็นนี้ถ้าชาวกัมพูชาฟังแล้วอาจจะรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อยนะครับ โดยเขาได้เล่าเรื่องราวว่า ฉันเคยเจอคนฟิลิปปินส์ได้ตั้งคำถามว่าเขมรอยู่ที่กรุงเทพหรือเปล่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ สงสัยนักเรียนลาวคนนั้นเพิ่งออกจากป่าซีเกมเพิ่งจบไปหมาดๆทำไมเขาโง่จัง ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้ก็เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเพื่อนบ้านอาเซียนเช่นเดียวกันนะครับ โดยเขาบอกไว้ว่า ฉันก็เคยเจอคนอินโดนีเซียไม่รู้จักกัมพูชา ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีชาวกัมพูชาสองท่านเข้ามาตอบกลับนะครับ โดยท่านแรกเขาบอกว่า คนรู้ก็มี คนไม่รู้ก็มี แต่ว่าชาวอินโดนีเซีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รู้จักพวกเรา ท่านต่อไปที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับท่านนี้ก็บอกว่า ผมบอกเขาเป็นภาษาอังกฤษว่ากัมพูชาและยืนยันเป็นภาษาบาฮาซาว่ากัมพูเชียและผมก็โชว์ธงชาติให้พวกเขาดูอีกด้วยแต่ชาวอินโดนีเซียคนนั้นกลับถามผมว่ากัมพูชาเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยหรือเปล่าผมก็เลยตอบกลับเขาไปว่าไม่ใช่กัมพูชาเป็นประเทศแล้วก็แสดงแผนที่ให้พวกเขาดูมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวกัมพูชาท่านนี้ออกมาตั้งคำถามว่า เป็นเรื่องจริงหรือไม่ที่คนส่วนใหญ่รู้จักประเทศไทยและรู้จักเวียดนามแต่ไม่รู้จักกัมพูชา ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่มีประสบการณ์กับเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับโดยเขาได้แสดงความคิดเห็นว่า ฉันเคยแนะนำตัวกับนักเรียนจากฟิลิปปินส์เขาถามฉันว่าฉันมาจากไหนฉันก็เลยตอบไปว่ากัมพูชาเขาเลยถามฉันกลับว่ากัมพูชาอยู่ตรงไหนฉันเลยตอบเขาไปว่าทำไมคุณไม่รู้จักกัมพูชาคุณเป็นคนฟิลิปปินส์จริงๆหรือ ทำไมคุณไม่รู้จักหาข้อมูลหรือรู้จักพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ของสิบประเทศอาเซียนหรือยังไงเขาคนนั้นก็ตอบว่าไม่รู้ ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า บางทีต้องยอมรับว่าอิทธิพลของเขมรยังอ่อนแอมันไม่ใช่ความอัปยศแต่ว่ามันเป็นความจริง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันมาเรียนในประเทศไทยก็มีเพื่อนถามฉันเหมือนกันว่ากัมพูชาอยู่ที่ไหนในแผนที่โลก ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ได้มาตั้งคำถามถึงแอดมินเพจนะครับ โดยเขาบอกว่าแอดมินแค่อยากโปรโมทเพจหรือว่าอยากเรียกร้องความสนใจหรือเปล่าฉันไม่อยากจะสนับสนุนเพจนี้อีกต่อไปแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเขาไม่รู้จักประเทศเพื่อนบ้านและนั่นก็คือเหตุผลที่พวกเขาถูกควบคุมโดยเวียดนามมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้รุนแรงเล็กน้อยนะครับโดยเขาบอกว่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนลาวถึง ไอ คิว ต่ำกว่าเขมร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้พูดถึงซีเกมครับ โดยเขาบอกว่าทำไมคุณไม่ถามกลับไปล่ะว่าซีเกมครั้งที่สามสิบสองจัดที่ไหนถ้าเขายังไม่รู้ก็ถือว่าเขาโง่ ความคิดเห็นต่อไปครับ คุณก็แก้แค้นกลับไปเลยก็แค่ถามเขาไปว่าลาวอยู่ที่ไหนประเทศอะไรผมไม่รู้จักขอโทษด้วยนะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่พูดถึงกีฬาซีเกมโดยเขาบอกว่า บ้าไปแล้วเขมรจัดซีเกมจนโด่งดังไปทั่วโลกไม่รู้จักเขมรมันเป็นเรื่องที่บ้าบอมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ มีคนเคยถามฉันเหมือนกันว่ากัมพูชาอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อไปครับ ใช่แล้วผมก็เคยเจอฝรั่งถามผมบ่อยๆว่าประเทศกัมพูชาอยู่ที่ไหนฉันไม่เคยได้ยินผมก็เลยบอกเขาไปว่าประเทศของเราเป็นประเทศเล็กๆแต่ว่าใจใหญ่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปซึ่งจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับประเด็นนี้นะครับโดยท่านนี้เขาบอกว่า ถ้านักเรียนกัมพูชาไม่รู้จักสิงคโปร์เราก็มักจะดูถูกระบบการศึกษาของเราแต่ว่าถ้านักเรียนสิงคโปร์ไม่รู้จักกัมพูชาเราก็มักจะดูถูกตัวเองนี่มันสองมาตรฐานชัดๆและนอกจากนี้นะครับยังมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งโดยทางเพจของกัมพูชาที่มีชื่อว่า Re Idea ซึ่งทางแอดมินเพจได้มีการบอกว่าเขาเดินทางมาที่ประเทศไทยและได้เห็นภาษาเขมรและคนเขมรเป็นจำนวนมากรวมถึงได้มีการบอกว่าคนไทยสามารถพูดภาษาเขมรได้เยอะมากอีกด้วย โดยเขาได้มีการโพสต์ไว้ว่าดังนี้นะครับ การมาอยู่กรุงเทพเป็นเวลาสามสัปดาห์ทำให้ผมเข้าใจได้ทันทีว่ากรุงเทพสามารถดึงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจจากพลเมืองเขมรได้อย่างไร เที่ยวบินไปกรุงเทพนั้นเต็มทุกเที่ยวบินเต็มทุกที่นั่งและมีการเดินทางหลายสิบเที่ยวบินต่อวัน เวลาขึ้นแท็กซี่แท็กซี่ก็รู้จักภาษาเขมรกันหมดอย่างน้อยก็คำทักทายและคำขอบคุณ และสองอาทิตย์ที่ผ่านมาผมพักอยู่สี่โรงแรมพวกเขารู้ภาษาเขมรกันนิดหน่อยและหลายๆที่ก็มีภาษาเขมรและนอกจากนี้สถานที่อื่นๆคนไทยบางคนก็รู้จักภาษาเขมรด้วยแม้แต่ร้านสมัยใหม่รถเข็นต่างๆก็รู้จักภาษาเขมรโดยเฉพาะคำว่าขอบคุณ โรงพยาบาลนานาชาติของพวกเขาก็มีภาษาเขมรอยู่ทุกที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตบางที่ก็มีภาษาเขมรโดยรวมแล้วประชาชนส่วนใหญ่ในกรุงเทพมักจะค้าขายกับชาวเขมรและมีลูกค้าชาวเขมรและชาวเขมรก็ใช้เงินที่นั่นเยอะด้วย ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวนะครับก็ได้มีชาวกัมพูชาได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้โดยท่านแรกครับเขาบอกว่า แพทย์ในประเทศไทยแพงกว่าในฝรั่งเศสอีกผมไปที่นั่นหลายครั้งแล้วคุณภาพแพทย์ไทยแพ้ฝรั่งเศส ความคิดเห็นต่อไปครับคนเขมรใช้เงินที่นั่นเป็นอย่างมากในแต่ละปี ความคิดเห็นต่อไป ถึงแม้ว่าพวกเราไม่ได้เสียเงินในประเทศไทยแต่พวกเราก็ยังสั่งสินค้าจากประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเกลือน้ำตาลแชมพูและโลชั่นจากประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับซึ่งจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ คนไทยเก่งพวกเขารู้จักจัดระเบียบประเทศแต่คนเขมรเก่งในเรื่องไปขายแรงงานและไปช่วยเหลือเศรษฐกิจของประเทศอื่นเขมรยังไม่เตรียมประเทศให้มีความศิวิไลซ์เหมือนประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยหรือว่ามาเลเซียและนี่คือความผิดของสงคราม ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ